ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มา ต่อลำเพลินนะครับเป็นลำเพลินสอนลูกชายนะครับคลิปที่สองนะครับ มาคลิปที่หนึ่งนะครับจากคลิปที่หนึ่งนะครับให้เบิ่งนิ้วนะครับ คลิปที่หนึ่งครับ อ่าเข้าไปอีกทีนะครับนี่เป็น นี่เป็นลา เป็น ลาโดเรมีนะครับเบิ่งเบิ่งปีกด้านนี้นะครับลาโดดีลงครับ ลาโดดีลงเลดีดขึ้น มีดีดลงนะครับ ลาลาดีดลงโดดีดลงนะครับ ลาโด เลดีดขึ้นมีดีดลงนะครับ นี่ประสานกันพอดีครับ ครับ ลา โด ลาดีดลง โดดีดขึ้น เรดีดลง อ่าผิดครับลาดีดลงนะครับโดดีดลง เรดีดขึ้นนะครับ มีดีดลง ลา ดีดขึ้นเร อ่าเป็น มันจะทำนองทีเนี้ย อ่าต่อไปนะครับ ลาซอน เรียกลาดีดขึ้นนะครับ ซอนดีดลง ลาดีดขึ้นซอนดีดลงมีดีดขึ้นนะครับ เรดีดลงนะครับ มันที่พอดีนะครับจังหวะที่พอดี ลาดีดขึ้นซอนดีดลง มีดีดขึ้น เรดีดลงนะครับ ครับ ผมจะย้ำตรงนี้นะครับเพราะมันที่ยากนะครับมอเรียนตรงนี้บ่ม่วนกับบ่ม่วนเลยนะครับ ลาซอนมีเรปนี้ครับ ลาซอนมีเรมีโดเรมีอ่าโดเรมีนี่ก็แบบเดียวเดิมนะครับ มีดีดขึ้น โดดีดลงเร ดีดขึ้นมีนะครับ มีดีดขึ้นนะครับ มีโดเรมี ลาซอนมีเรมีโดเรมีนะครับ ลาซอนมีเรมีโดเรมี ลาซอนมีเรมีโดเรมี ลาดีดขึ้นนะครับซอนดีดลงมีดีดขึ้น เรดีดลง ลาซอนมีเรเรนี่เขาดีดควบลงไปสองเส้นเลยนะครับ ลาซอนมีเร ลาซอนมีเรดีดตัวเรแล้วก็ กดลงไปตัวดีดลงไปหาตัวมีเลยนะครับแต่บ่ต้องจับสายนะครับ นะครับจะเป็นเสียงสิ มีเขาสะบัดขึ้น มีโดเรมี มีโด โดดีดลงครับเรดีดขึ้นมีนะครับ อ่าตัวนี้ดีดควบลงไปนะครับจับตัวเรแล้วก็ควบลงไป อ่ามันจะเป็น อ่าครับเป็นอย่างนี้ มื่อนี้เอาเท่านี้นะครับต่อกันครับ ควบสองเซนต่อไป เกียร์ควบ เขาลาเลยนะครับ อืม อ่าตัวนี้ค่อยเอานะครับจะเป็นตรงนี้กัน อ่าว่างปิกให้ถือนะครับถ้าว่างปิกถือขึ้นลงถือนี่ก็ <coughs> มันก็สิได้เลยนะครับ อ่าผมจะเรียนให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ อ่าควบสองเส้น อ่าประมาณนี้นะครับคลิปที่สองครับผม